เรือตะเคียนหลวงพ่อปลื้มเข้าฝันคนแก่คอหวยแห่ส่องเลขเด็ด เชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักเสี่ยงโชคนะคะ แห่ขอเลขเด็ดเรือตะเคียนหลวงพ่อปลื้มนะคะ หลังเข้าฝันคนแก่นะคะ คอหวยเชื่อมาให้โชคนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสังฆารามนะคะ อยู่ที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่วัดแห่งนี้มีเรือไม้ตะเคียนนะคะโผล่ขึ้นมาที่แพใกล้วัดนะคะ ทาง ชาวบ้านก็เลย รีบเอาเรือดังกล่าวขึ้นไปไว้ที่ศาลาของวัดนะคะ โดยว่ากันว่าเรือไม้ตะเคียนลำนี้นะคะ จมหายไปหลายสิบปีก่อน เขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ แต่จู่ๆก็ไปเจอโดยบังเอิญนะคะ ว่ากันว่าเรือลำนี้เป็นเรือคู่บุญของหลวงพ่อปลื้ม ครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเรือโบราณนะคะ ซึ่งชาวบ้านพอทราบข่าวนะคะ ก็มา ขอดูขอชมแล้วก็ที่สำคัญคือมาขอเลขเด็ดด้วยนะคะ มาลูบมาถูนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้นะคะ เป็นไม่ใช่เรือโบราณทั่วไปนะคะ เป็นเรือที่ทำมาจากไม้ตะเคียนนะคะ แล้วก็จมหายไปนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านอยู่ๆก็มาเห็นนะคะ ก็เลยมาขอโชคขอลาภนะคะ แน่นอนนะคะ มาลูบมาถูนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่า เห็นเลข53 52 แล้วก็57นะคะ นี่เลยนะคะ ดันไป ตรงกับเลขเสียเต้ย50 ล้านอีกนะคะ52 53นะคะ เป็นเลขมะเขือของเสียเต้ยเขานะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่เรือตะเคียนก็เห็น53 52 57นะคะ มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางด้านนายศักดิ์กริมเขียวนะคะ อายุ60 ปีนะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อำเภอสรรบุรีนะคะ บอกว่าตนอยู่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน้อยมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ นับถือหลวงพ่อปลื้มมาตั้งแต่เด็กนะคะ โดยวันก่อนนะคะ คุณลุงเขาบอกว่าเขาฝันเห็นหลวงพ่อปลื้มมาหาที่ท่าเรือ พอตื่นนอนนะคะ คุณลุงเขาก็เลยมาดูที่ท่าเรือ ปรากฏว่าเห็นเรือตะเคียนจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากนะคะ เพราะเรือลำนี้ คุณลุงศักดิ์นี่เขาบอกว่าจมหายไปนานแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่พอ คุณลุงเขาฝันเนี่ยมาดูก็ปรากฏว่าเห็นเรือแม่ตะเคียนจริงๆนะคะ ซึ่งคุณลุงเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าจะเจอนะคะเพราะว่ามันเป็นความฝันนะคะ แต่แล้วก็มาเจอเรือแม่ตะเคียนจริงๆนะคะซึ่งเรือลำนี้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรือของหลวงพ่อปลื้ม เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะ ว่ากันว่าเป็นเรือคู่ใจของหลวงพ่อปลื้มเลยนะคะชาวบ้าน ก็เลยนำมาไว้ที่ศาลาของวัดสังฆารามนะคะ เพื่อให้ประชาชน มา ดูมาชมแล้วก็มา เห็น ว่าเรือโบราณเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเรือคู่ใจของหลวงพ่อปลื้มนะคะ เกจิดังของเมืองชัยนาทนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะเมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะบางคนก็ไปส่อง เลขเด็ดจากเรือโบราณลำนี้นะคะปรากฏว่าบางชาวบ้านบางคนนะคะเห็นเลข582 67แล้วก็56นะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่างคนต่างส่องหาเลขเด็ด ต่างคนต่างส่องหาโชคนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ๆเลข5เลข6นี่มีตลอดเลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าท่านอยากไปชมเรือโบราณลำนี้นะคะก็ไปได้นะคะที่วัดสังฆารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะสวัสดีค่ะ